สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ ก็ละลายซับนะครับ EP นี้ผมจะพูดถึงตัว Saint Laurent นะครับ ก็เป็นกระเป๋า ผู้หญิงนะครับ รุ่น Nolita นะครับ อาจจะงงว่าทำไมผมมาพูดในส่วนของตัวกระเป๋าผู้หญิงนะครับ จริงๆอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ให้ เพื่อนๆผู้ชายทุกท่านนี่แหละครับ ที่หากมีโอกาสในเทศกาลและอยากจะหาของขวัญ ในโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าผมทำยังไงเริ่มยังไง แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับคนบางคนที่ไม่ได้คุ้นชินกับการซื้อของพวกนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับบางท่านนะ หรือถ้าเป็นคุณผู้หญิงผ่านเข้ามาชมก็จะได้เห็นรายละเอียดของตัวกระเป๋าเผื่อจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องผมนิดนึงนะครับ ก็เราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งเริ่มทำนะครับ ก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเลย เป็นกำลังใจมากๆเลย ถ้าเผื่อกด Subscribe ให้ทางเราด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้ ในใต้วิดีโอได้นะครับ มีโอกาสผมก็จะเข้าไป อ่านไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับ โอเค ในส่วนของตัวกระเป๋านะครับ ก็ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะซื้อตัวนี้นะครับ ผมทำการบ้าน นะครับ หา กระเป๋า นะครับ ในเว็บไซต์ก่อนเลยว่าเราชอบยี่ห้อไหน เรามีงบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ไปหาในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ ดึงรายการออกมาประมาณสัก 2-3 ใบที่เราสนใจนะครับ แล้วก็ไปช็อปจริง เหตุที่ผมทำอย่างนี้ผมคิดว่า ผมไม่กล้าตัดสินใจจากการที่จะซื้อของราคาหลักเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะ ก็ไม่กล้าตัดสินใจเพียงการดูรูปภาพอยากไปเห็นของจริงนะครับ ซึ่งจะแนะนำเพื่อนๆว่าหากใครบางคนแบบไม่เคยเข้าช็อปเลย จริงๆเขาไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับ ก็เราทำการบ้านไปนะครับ พอเข้าถึงช็อปแล้วก็ไปบอกเขาว่าเราสนใจรุ่นนั้นรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่ ผมว่าถ้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะ เราในฐานะผู้บริโภคเราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูของ แต่เพียงแค่ว่าเราก็ให้เกียรติสถานที่เขาว่าไม่ใช่ว่าแบบไปหยิบของเขาโดยไม่บอก หรือว่าไป หรือจับแบบไม่ถนอมของเขาเนื่องจากของเขามีราคานะครับ อันนี้ผมก็คิดว่าเราทำการบ้านไปแล้วก็จะสามารถ โฟกัสไปที่ตัว Product ที่เราสนใจได้ดีขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับ ประมาณนั้นละกัน แนะนำว่าให้หาทำการบ้านไปก่อน แล้วก็ไปช็อปนะครับ ไปเปรียบเทียบ 2 แบรนด์อะไรก็ได้ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แต่เพียงก็ให้เกียรติ ให้เกียรติสถานที่เขาละกัน เราก็ไม่ได้ไปทำแบบ ไปขอดูลื้อมาจนหมด แล้วก็โอเคเดินออกมาเฉยๆดื้อๆแล้วก็มีการขอบคุณอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ โอเค นั่นเป็นส่วนของตัว รายละเอียดในการเลือกซื้อนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมบอกเลยว่า อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมอยากจะเชียร์ให้ไปดูของจริงเนี่ย คืออย่างตัวเนี้ยที่ผมได้มาเนี่ย มันไม่ใช่อยู่ในตัวที่ผมเล็งไว้ในเว็บ แต่ผมไปเห็นของจริงแล้วปรากฏว่ามัน work นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใจที่ทำการบ้านมาหารูปมา 2-3 รุ่นน่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้จัดตัวนั้นนะครับ มาจัดตัวนี้แทน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวแกะถุงเลยละกันนะครับ ก็ ถุงมีขนาดใหญ่มากนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นกล่องนะครับ Saint Laurent นะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ YSL แล้วกันนะครับ YSL นะครับ ก็จะมีกล่องสีดำนะครับ เปิดออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเจอการ์ดนะครับ การ์ดใบเสร็จนะครับ อันนี้ก็ทั่วๆไปเนาะ ทุกๆแบรนด์ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ซื้อ ก็จะมีซองใส่ใบเสร็จไว้ให้นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว การ์ดนะครับ อันนี้การ์ดก็เป็นการเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวบ่งชี้ว่ามันคือของแท้นะครับ ถ้ามีการ์ดคู่มือตรงนี้มาด้วยนะครับ ก็จะมีเขียน Saint Laurent Made in Italy นะครับ จะมีรุ่น ชื่อรุ่นระบุนะครับ เป็นปีนะครับ ที่ผลิตนะครับ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นระบุอยู่นะครับ รหัสนู่นนี่นั่นของตัวกระเป๋านะครับ แล้วก็เป็นคู่มือที่ผมว่าคงไม่มีใครอ่าน นะครับ มีคู่มืออยู่ข้างในนะครับ โอเค มีไว้ก็อุ่นใจนะครับ ใครซื้อมือสองก็ จะได้ทราบว่ามันควรจะมีพวกของเหล่านี้ติดกระเป๋ามาด้วยนะครับ โอเคครับ อ่ะ การ์ดผ่านไปนะครับ เข้าสู่ตัวกระเป๋านะครับ จะบอกว่า หากใครซื้อในโอกาสพิเศษแจ้ง คนขายได้นะครับ ทางสตาฟเขาสามารถห่อกับกล่องนะครับ ให้มันเป็นลักษณะเหมือนเป็น gift box ได้นะครับ มันก็จะเป็นความเป็นโบผูกโบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นเนาะเขาก็ไม่ได้ ผูกมาให้นะ ผมไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเรา request ตรงนี้ได้ โอเค ถัดมาเป็นส่วนของตัวกระเป๋าแล้วครับ ก็ ในส่วนของตัวกระเป๋านะครับ ก็จะ มาในถุงผ้านะครับ ภายในถุงผ้า บางคนก็เอาไปใช้งานอะไรต่อได้เนาะถุงผ้า แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเก็บนะครับ ถุงผ้าตรงนี้ก็ ใส่ของได้เลยนะ กิ๊บเก๋นะ ผมว่า ใส่ของเล็กๆน้อยๆได้เลย แบบเดินทางไปเที่ยว หรือว่าจะใส่พวกกล้องใส่อะไรเงี้ย ก็ได้นะ ลักษณะเป็นถุงผ้านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครใช้หรอก ก็เอาไว้เก็บกระเป๋านะครับ โอเค มาที่ตัวกระเป๋าเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่า นุ่มมาก นะครับ Nolita รุ่นนี้นุ่มมากๆนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นหนังแกะนะครับ มันจะมีความนุ่มแบบสัมผัสแล้วเรารู้สึก นุ่มมากเลยนะครับ แล้วก็ ลักษณะของอะไหล่เนี่ย มันจะเป็นสีมันไม่ได้ออกทองเหลืองๆแบบนั้นนะครับ มันมีความเป็นลมควันนะครับ มันจะออก สีดำๆดูเก่าๆหน่อยนะครับ ออกแนวพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูวินเทจอ่ะมันดูแบบเหมือนมันใช้มาสักพักนึงแล้วมันไม่ได้สีแบบโดดเด่นเป็นสีเหลืองออกมานะครับแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งระหว่างสี อะไรโลหะโซ่ตรงนี้นะครับกับส่วนของตัวสายหนังตรงเนี้ยซึ่ง ก็ ดูดีนะครับแล้วก็ของจริงเนี่ยนุ่มมากนะครับแล้วก็ มีโลโก้นะครับ YSL ก็ว่ากันไป เปิดมาก็จะมีพวก ตัวฟอง โฟมต่างๆดันทรงนะครับไม่มีอะไรทีนี้ในส่วนของตัวกระเป๋านะครับเปิดมานะครับขนาดช่องใช้งานเนี่ย ความลึกจะอยู่ประมาณ6เซนนะครับความลึกด้านนี้นะครับจากสเปคนะครับประมาณ6เซนแล้วก็ หน้ากว้างสุดเนี่ยประมาณ18เซนนะครับแล้วความสูงประมาณ13เซนนะครับแต่ว่า เรื่องของตัวเลขเนี่ยมันก็ ส่วนหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะลองเอาของมาลองใส่ดูแล้วกันว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะครับ เปิดเข้ามาก็จะเห็น Made in Italy นะครับ Made in Italy นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลองหารหัสก่อนว่า กระเป๋ามันจะมีรหัสประจำตัวมันหรือเปล่า มีนะครับมันจะมี อยู่ด้านในเนี่ยมันจะมีตัวเลข ซึ่งเป็นตัวเลขน่าจะเป็นตัวเลขของรุ่นเขานะครับถ้าเอาไป search อินเทอร์เน็ตน่าจะขึ้นรุ่นมา ได้นะครับจะอยู่ในช่องด้านในเดี๋ยวลอง insert ให้ดูแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่า มันจะ search แล้วมันจะขึ้นเป็นรุ่นหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่เคยใช้มัน search ตัวเลขตรงนี้มันขึ้นรุ่นเลยเดี๋ยว confirm อีกทีแล้วกันนะครับน่าจะเป็น ตัวข้อความบอกไว้ว่าผมไปเช็คมาแล้วมันใช้ได้หรือไม่ได้ นะครับแต่ก็จะมีเห็นเป็น ตัวเลขตรงนี้อยู่ในช่องนะครับ หลักๆเลยคือเป็นกระเป๋าขนาด mini size mini นะครับซึ่งคุณผู้หญิงก็น่าจะเอาไปใส่ crossbody ก็ได้หรือจะไปใส่ สะพายข้างก็ได้นะครับ ลักษณะของเขาจะคือถ้า crossbody นะครับถ้า crossbody เนี่ยเขาก็จะ อย่างนี้แหละ crossbody ก็คือสะพายพาดตัวไปเลยอย่างนี้นะครับ สะพายพาดไปเลย feel นี้นะครับอันนี้คุณผู้หญิงน่าจะเข้าใจนะครับคำว่า crossbody คือนี้คือผมก็ก่อนที่จะมาดูพวกนี้ผมก็ไม่รู้จักคำพวกนี้นะครับ กระเป๋าผู้หญิงเขาจะมีเรียกว่า crossbody นะครับแล้วก็จะมี รุ่นนี้เหมือนกับว่า พี่เซลเขาก็ขายมาว่า มันสามารถสะพายได้อีกแบบครับ โดยการที่ดึงนะครับส่วนที่เป็นอะไหล่ทองตรงเนี้ยนะครับ มาด้านหน้านะครับ แล้วมันจะประกบความยาวนะครับกับตัว ที่เป็นตัวสายหนังตรงนี้นะครับ คุณผู้หญิงเขาก็จะชอบของเขากันนะครับเขาก็จะไปสะพายข้าง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเค ก็ ให้ความหลากหลายในเรื่องของการใช้งานนะครับ ส่วนขนาดที่เป็นไซส์มินิเนี่ยสุดท้ายแล้ว มันจะเพียงพอต่อการใช้งานอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะเข้ามาสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วแหละนะครับ จะมาลองดูว่ากระเป๋าไซส์ตรงเนี้ยนะครับ 18 เซนนะครับ จะสามารถบรรจุอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะครับ หลักๆเลยผมคิดว่า ฟังก์ชันที่มันจะสามารถใส่ลงไปได้นะครับ ก็คือกุญแจรถ นะครับ ลิปสติกนะครับ ยาดมเล็กๆน้อยๆหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นลิปอีกอันหนึ่งลิปมันอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็โทรศัพท์กระเป๋าตังค์ผมว่าตัวเขาเนี่ย ใส่ได้ประมาณนี้ ซึ่งก็เป็นของที่น่าจะ ประจำตัวติดตัวเราเวลาออกไปข้างนอกนะครับ ซึ่ง มาลองดูกันว่ามันใส่พอหรือเปล่านะครับ ผมจะเริ่มด้วยตัวกระเป๋าตังค์ก่อนละกันนะครับ ก็คือใส่ลงไป พอดีครับ มันจะเป็นเหลี่ยมที่ ต้องบริหารจัดการพื้นที่พอสมควรนะครับ ใส่ได้ครับ กระเป๋าตังค์นะครับ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ลิปสติก1อันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็รู้สึกแน่นๆนิดนึงนะ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ บางท่านอาจจะมีกระเป๋าตังค์ที่เล็กกว่านี้หน่อย หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นคนที่ไม่พกกระเป๋าตังค์นะครับ ปัจจุบันก็ โทรศัพท์ก็สามารถสแกนจ่ายอะไรกันได้สะดวกหมดแล้วเนี่ย หรืออาจจะพกบัตรแค่ใบ2ใบในช่องไงก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมลองดูแบบ feel แบบ maximum เลยเนี่ย ถามว่าได้ไหมเพียงพอเลยนะครับ shape กระเป๋าก็เข้ารูปปกติ แต่อาจจะต้องมีการเรียง สิ่งของเข้าไปอย่างเป็นระเบียบนิดนึงนะ มันก็จะทำให้ สามารถพก สิ่งของสำคัญไปได้ แล้วก็มีลักษณะการใช้งานที่ อย่างที่บอกไปก็สะพายได้หลากหลายรูปแบบนะครับ ก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับว่า สำหรับคุณผู้ชายนะครับ เพื่อนๆผู้ชายเนี่ย ถ้าใครเป็นมือใหม่ แล้วก็อยากจะลองทำการบ้านหาของขวัญในโอกาสพิเศษ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งทางเลือกถ้า คนของคุณเขามีความต้องการในการใช้สอยแค่เล็กน้อยแบบเนี้ย แล้วเขาอยากได้ตัว compact นะครับ พกพาง่ายๆ อันนี้ก็ผมแนะนำเลยว่าเหมาะแล้วก็จับของจริงเนี่ยนุ่มมาก นุ่มมากนะครับ สวยงามสวยงาม เท่ดี โอเคครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ครับ ฝาก กดซับให้ช่องด้วยแล้วกันนะครับ หากใครสนใจว่า หากผมมีโอกาสก็จะพยายามหาของรอบๆตัวนะครับ มาแชร์ ไม่จำกัดคอนเทนต์เลยว่าจะรีวิวเรื่องอะไรบ้าง ไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรมาแชร์ บ้างในอนาคตนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด หรือมีความคิดเห็นอะไรที่จะเสนอ คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ก็เป็นถ้าเป็นไปได้ก็จะเข้าไปพยายามอ่านแล้วก็ตอบให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณนะครับ